ก็ดีนะคะคือแบบวันนี้เขามาจัดอีเวนต์กลางกรุงเลยแล้วเขาก็แบบเอาน้องๆที่แบบเป็นแกงซ่าแกงสุดออซ้มมารวมกันไว้ที่ตรงนี้แล้วก็แบบเขาก็ทําเป็นแบบบรรยากาศแบบแอส o ตรก็คือเป็นแบบคนเก๋ๆทาเป็นร้านเป็นรวงให้รู้สึกว่าเออเวลาที่เราแบบไปกินสตรีทฟู้ดไปกินแม่ป้าผัดไทยผัดอะไรอย่างเงี้ยอะไรแซ่บๆสตรีทฟู้ดของไทยมันต้องนึกถึงอะไรก็ต้องนึกถึงแอสโคลา ขบโมเมนต์ที่เล่นกอล์ฟอินเตอร์ที่ทำต่อให้พี่คิวแบบคขาบอกสุดซ่าแซ่สีดอ้อซ้ำอะไรนะซ่าซ่าสีดอ้อซ้ำใช่ตอนที่เล่นกอลอินเตทีมันสนุกมันมันไม่ไหนลองรีมีแบบฉันไม่ไล่โดนไม่เล่นเลยโคจะซ่ามันเล่นกออินเตทีเป็นกออินเตอรที่สุดซาแซ่ซีดสุดจะอ๋อซ้ำที่สุดแล้วเดินไปปุ๊บมองปุ๊บฉัน140ยสโล เก้าอี้เป็นเก้าอีพ้พลาสติกซึ่งฉันเป็นหัวหน้าชมรมแอนตี้เก้าอีพ้พลาสติก <laughs> ฉันบอกเลยโอเคเราถอยทับกลับบ้านาแต่เก้าอี้ไม่แตกนะฮะแต่หัวหัวน้องๆที่มาเล่นไม่แตกค่ะไม่แตกไม่แตก,แตกทุกคนอยู่ดีบรรยากาศมัน,มน,นต้องไม่นั่นโงโนตะนะ๊ะแบบนั้นอะเมนูอะที่มันต้องบอกกับเอสมันจะเลือกเมนูอะไร่ลมส้มต้มลมต่ำไงล่ะอะไรที่มันเป็นพริกถึงใจเวลาที่คนกินอะไรแซ่บๆอะไรเกิดเหตุอาเพศอะไรหรอ เวลาที่คนมากินอะไรแซบๆอ่ะอย่างเช่นยำอย่างเช่นทำไมคนบอกกันเลยชอบกินยำชอบกินส้มตับใช่ป่ะเพราะว่าถ้ากินอะไรเฉยๆต้มจืดอ่ะมันกินแล้วมันก็แบบกินแล้วก็กินไปแต่กินส้มตับมันกินแล้วไม่แบบไหนมันรีแอคยังไงนะเวลาที่แบบมันกินคือเสียงใช่ป่ะคือเสียงที่เขาต้องรับผิดโอ้ยรับผิดต้องรับยังไงเออข้อเอสขวดพี่เลิศมันก็เลยต้องแบบมันจะมีเรื่องราวให้จอยจากการที่แบบว่า อิมพอไวแบบแซบๆซ่าๆอ่ะๆซ,ซูตรปาแล้วมันมีฟิลไงอ่ะมูดมันดีเหมือนเอส,สที่มีงานในวันนี้าาก,าก,ก็ก็ขอบคุณนะคะที่แบบ ที่เอสาจัดงานเลินๆแบบนี้แล้วก็ให้คนที่เป็นแฟนคลับของเอสมาใจจอยกันใยที่จริงอ่ะถ้าใครดูอยู่ที่บ้านอ่ะตอนนี้เอสเขามีแ,แคมเปญ <ๆ S 1> <ๆ S 2> ให้มันร่วมเล่นเกมลุ้นเงินลุ้นทองอะไรกันให้มันใจจอยมากก็ถ้าอยากติดตามก็ติดตามในช่องทางของเอสได้ทุกช่องทางเลยวันนี้สนุกจอยมากๆรับปีใหม่ป <ๆ S 2> ีใหม่คับบ้านล่ะครับเป็นยังไงเราอัปเดตก,กันตลอดเลยเรื่อบ้านเนี่ยใช่มันรู้แล้วยังคะอัปเดตก,กันตลอดเลยก็ค่อ <laughs> ยๆไปค่อยๆไป ก็ส่องก็จะปีแล้ว да, แต่ว่าตอนนี้ทําเสร็จแล้วแล้วก็ได้เข้าไปอยู่แล้วแล้วก็ผนังก็คือมีมีเป็นรอยเท้าบ้างบางทีเอาถาไปก่ายไงนั่งโซฟาแล้วมันชิีวเอาเาไปก่ายก็เป็นจากขาวก็เริ่มเป็นเหมือนมอแล้วถือว่าเราต้องทำเปลี่ยนบ้านเพื่อมันเข้าแล้วหมอนตอนนี้นะเป็นสีแดงหมอนพิงอ่ะที่โซฟามันแดงเพราะผมเพราะผมเป็นสีแดงแล้วที่มางานเอสประกี้ที่วิ่งอ่ะ มีคนบอกว่าเลือดไหลเหรอโกกผมมาไม่ทีเ้าไหลมนทีแดงมีความสุขมากก็ยอมรับว่าแบบพอนั่งอยู่บ้านใหม่แล้วก็แบบว่า ทำไมกูไม่ซื้อตั้งนานแล้ววะคือมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่าโหเนี่ยหรอเงินทองที่ไปออกอีเวนต์เอส e นี่หรอเงินทองที่ไปละครนี่หรอเงินทองที่แบบว่าไปตลดตละแหล่มานอกบ้านอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอออยู่บ้านแล้วแบบทําไมไม่อยู่ตั้งนานแล้วพี่สาวกลับบ้านทุกวันเลยเพราะรู้สึกว่านอนสบายแล้วนอนหลับเต็มอิ่มตัดเสียงรบกวนจากเพื่อนร็อกข้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นของขวัญรลบปีใหม่แต่ก็ มันภูมิใจอะที่ได้ทําแต่ก็ยังมีอะไรอยากทำอีกหลายหลอย่างนะคะตอนคุณมันเดินเข้าบ้านครั้งแรกมามว่ายก็มามก็ดีใจเองแม่ยายน้อยก็บอกว่าเออหนุ่มไม่สื่อตั้งนานแล้วล่ะไปอยู่เบียดเบียดกันทําไมตดทีเดียวก็คือเหม็นไปทางบ้านอะไรเงี้ยมันเล็กเกินอะคือบ้านหนูเล็กเท่าโต๊ะเนี้ยคอนโดมันเล็กแค่นี้เองอะไรเงี้ยแล้วก็คือพอมันใหญ่ขึ้นแล้วเราเป็นคนแบบบ้านคนอ้วนอะมันก็เลยผ่อนคลายสบายมากขึ้น ใช้เสียงดังกัได้มากขึ้นปก,กติต้องระวังคนข้างบ้านเพราะมันอยู่คอนโดโลเล็กๆใช่ไหมคะแต่ทีนี้ก็ตะโกนได้เลยทำอะไรเฮ้ย <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยคือมันสนุกขึ้นอ่ะแล้วแล้วแม่แบบพอบ้านแล้วแม่มีบอกวนะ่าเอ้ยต่อไปจะยังไงดีอะไรก็อยากให้มีลูกใช่แม่อย,ยยยยยยอยู่อยู่บ้านอยู่โใช่เมื่ครั้ที่แล้วนึกว่าแบบแม่เคลียร์แล้วก็เธอเป็นคนที่อยู่ในสื่อใช่ไหมทุกคนก็เจออีอย่างเนี้ย ผ่านสื่อซึ่งเวลาออกสื่อก็อมีประมาณแค่24ชั่วโมงอ,ะอ่ะเป็นเสร็จหนึ่งส่วน24ของชั่วโมงแปลว่าอีกย3าชั่วโมงอ่ะฉันก็ไม่ได้อยู่ในลุคนี้ฉันก็ถอดเสื้ออยู่บ้านใส่กางเกงใส่สโลงแล้วก็นั่งกินข้าวมันไก่เขาก็คงมองว่าได้อยู่คือเขาเห็นในในในสัดส่วนที่มันอยู่บ้านแล้วก็นั่งมองตุ๊กแกมองจิ้งจกไปอย่างเงี้ยแล้วเขาคิดว่าเออเนี่ยคงลักษณะเหมือนผัวเขาผัวเขาก็าคือคือเห็นตัวเราแล้วคิดว่าเราอ่ะเป็นเหมือน เหมือนผัวเขาว่าคือแบบไอ้คนนี้เขาเป็นชายแท้แน่เลยว่าเราเป็นการแสดงหรอือเปล่านี้เขาไม่คิดว่าเป็นการแสดงหรอกเขาก็คิดว่าเอาาเอเม่อเดี๋ยวพอถึงเวลาไปทํางานมันก็เอาเริ่มหยิบวิกแล้วหยิบชุดส้มๆเหลืองๆไปแต่งเป็นโกโกวาเดินเล่นอย่างเงี้ยเ,เขาก็คงไม่คิดว่าเราจะเป็นแบบพีาเป็นงานอะ่ะไม่รู้ว่าอีเวนต์ค่าวที่แล้วก็เหมือนเหมือนน่าจะเคลียร์กันชัดไปแล้วไงว่าเออมันก็นั <laughs> ่นคือพอเวลาออกสื่อพอกลับไปบ้านเขาก็กลับไปเจอแบบเดิมคือฉันนั่งอ้อม อเออ,อก็จริงเนอะเพื่อให้ให้เชื่อถือเชื่อมั่นมั่นใจไปเลยเออก่หรือเคยจะเปลี่ยนไปบ้านจะเป็นเป็นเอาลุกในบ้านออกมาข้างนอกคือตอนเนี้ฉันน่าไม่รู้ทำยังไงนะฉันไปอีกเกียบางนาฉันก็เดินซื้อกระจยในอีกเกียแล้วฉันก็ต้องทิ้งแม่ไว้ให้แม่แลน่ะเพื่อให้แม่เขาไปดูเด็กว่าแบบเออมันวัยนี้นะเขามียายมารอหล่ะเล่นหรือเวลาไปงาน <S <S ทำให้เขาอยาก ใช่เขาเล่มแบบรู้สึกว่ามันอยู่ในวัยที่คนอายุเท่าเขามีลูกมีหลานกันหมดแต่ว่าฉันน่ะเป็นคนนามสกุลทองกันทมเดียวที่ไม่มีลูกหลานสืบต่อนี่อะไรอยากบอกคุณแม่หนูเป็นตูดแม่ <c oughs> เป็นตูดตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วมาวันนี้ก็เป็นตูดหนูมีลูกให้แม่ไม่ได้หรอกนะแม่เราทำคำพูดใจให้คุณแม่ได้อเออบอมาหน้าูกมันเราต้องมีมงแลยนะอำตอบมันก็มีมงนะหรอเออ ก็เขาก็ภูมิใจซึ่งเราก็เข้าใจว่าเราอะภูมิใจในวันที่เราแบบทำมาหากินได้อยู่แลตัวเองได้ซื้อบ้านซื้ออะไรตามที่เขาฝั่งฝันที่เขาวางไว้ตโนเขาภูมิใจตั้งแต่วันที่พวกเราอะเกิดมาแล้วกลับไปแม่เลิกคิดเรื่องนี้เลยจริงไม่ว่าเธอจะเป็นใครยังยังแบบว่ายังทํางานอยู่ยัง สู้ทนกับหาเหวะแดงประเดที่เข้ามาในชีว hmm. ิตอยู่อ่ะนี่ดอกแม่เขาภูมิใจตั้งแต่วันที่มึงเกิดแล้วค่ะไม่ต้องมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจอะไรแฟชั่นค่ะตัดมาเมื่อเมื่อเช้านี้ก่อนมางานใช้เวลาเทานหรเพราะเธอคนตัดเสื้อผ้าใช้เวลาไม่แค่เดียวมมาก5นาทีเท่าดีดีูจิกงองห้านาทีห้านาทีค่ะ แต่กลิ่นมีฟิลเหมือนว่าลงเกลือตอนฝนตกนิดนึงเพราะว่ามาเดิมๆใช่เอากางเกงมาทำเอากางเกงแล้วก็มาทำให้มันดูน่ารักได้มากเลย่น้ยอดทอดทอดแต่เธอก็ยังเป็นเด็กนะ้าน้องไม่ว่าจะแบบนล็กน้อยจนโตเธอก็ยังมีความคอทในเรื่องใช่เขาโตมากับฉันตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กไงอันนี้คือหนึ่งในลูกค้าที่โดนฉันหลอกซื้อเสื้อผ้านะคะเงินทองของเขาเมื่อเมื่อตอน10ปีก่อนที่ฉันได้จากเขามาเขาใช้ใช้หมดแล้วนะคะ เคยหมดแล้วว่าเป็นเสื้อผ้าไม่ค่อยดีคนก็ถามตลอดว่าแบบทำไมปีกปองไม่ทำมาหากินไม่ขายเสื้อผ้าต่อเพราะเพราะลูกค้าเเพราะว่าของไม่ดีและขายในยุคสมัยนี้เขามีผู้คุ้มครองผู้บริโภคฉันทำไม่ได้ก็ชอบนะก็รู้สึกว่าชอบที่จะคิดแต่ว่าถ้าขายในยุคนี้ต้องทำอะไรที่มันแบบคนซื้อไปเขาต้องได้คุณภาพที่ดีแล้วก็ราคาสมเหตุสมผล ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่าเราพร้อมหรือยังถ้าเรายังตลดตะแหล,ลอยู่ยังเย็บเบี้ยวอยู่ยังทําเองเย็บเองแล้วมันตะเข็บมันยังไม่ตรงไม่เสถียรก็เลอย่านยังไม่ทําถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ทุกคนน่าจะรับหรูค่ะโอเคค่ะแฮปปี้นูเยียนะคะ